ครับวันนี้ก็เดินทางเข้าป่าเข้าเขา เข้าป่าเข้าดอย ไปเยี่ยมพระ เยี่ยมพระที่ พระพุทธบาทสี่รอยห้วยรูด ระหว่างทางก็เห็นบรรยากาศสวนข้าวโพดสวยๆงามๆ ก็ขอถ่ายภาพนี้มาให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ สองข้างทางเป็นข้าวโพด ไร่ข้าวโพด ข้างบนนู้นเป็นเขาภูเขายอดดอยสวยๆนู่นนะ ก็เป็นธรรมชาติที่ งดงามงดงามตามธรรมชาติเนาะ ซึ่งพุทธบาทสี่รอยห่างจากหมู่บ้าน สิบห้ากิโลเมตรนะ สิบห้ากิโลเมตรห่างจากปงชัยก็เนี่ยประมาณสิบแปดกิโลเมตร วันนี้เข้าไปเยี่ยมท่าน ท่านอยู่รูปเดียวอยู่รูปเดียวก็ไม่ไม่ได้มีการบิณฑบาตไม่ได้มีการ พบปะญาติโยมไม่มีนิมนต์ไม่มีไปไหนครับ สัปดาห์หนึ่ง เจ็ดวันแปดวันออกไปรับเสบียงอาหารหนึ่งครั้ง ออกไปก็จัดเตรียมอาหารข้าวปลาอาหารมาไว้ และที่นั่นมี เลี้ยงหมาด้วยมีหมา มีหมาทั้งหมด หมาใหญ่ก็เทียมไปทั้งหมาใหญ่หมาเล็กรวมแล้วก็แปดแปดตัวหมาใหญ่ห้าหมาเล็กสาม ก็ท่านก็อยู่รูปเดียวนะ ก็ถ้าไม่มีหมาเป็นเพื่อนนี่ก็จะเหงาเหมือนกันนะ มีหมาก็ยัง ได้ช่วยได้อยู่นะ หมายังเป็นเป็น เรียกว่าเป็นรปภรปภช่วยถ้ามีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้ามาก็ จะได้เห่าจะได้ขู่จะได้ไล่ออกไปได้ครับ ซึ่งในป่าธรรมชาติก็จะมีสัตว์ต่างๆนานามากมายเนาะ อย่างที่เห็นไร่ข้าวโพดสวนข้าวโพดนี่ก็ไม่ใช่ว่า เห็นสวยๆอย่างนี้ ก็มีงูมีสัตว์มีต่างๆอยู่เหมือนกัน จะสังเกตเห็น จะเห็น ที่เขาล้อมตะข่ายไว้เนี่ย อันนี้ก็ป้องกันเหมือนกันครับป้องกันมีทั้ง สัตว์ที่ชอบมา กินข้าวโพดเก็บข้าวโพดเป็นอาหาร ก็ป้องกันไว้ไม่ให้เข้าไปกินข้าวโพดเป็นข้าวโพดที่ นำไป ขาย ถ้าเราไม่ไม่ล้อมไม่ปิดไม่กั้นไว้ ข้าวโพดก็อาจจะถูกสัตว์ ที่กินข้าวโพดเป็นอาหาร เช่นลิงพวกลิงพวก มีหลายอย่างนะสัตว์ที่กินกินข้าวโพดเป็นอาหารนะ ชาวสวนก็ต้องป้องกัน ทรัพย์สินของตัวเองนะเช่นเนี่ยพืชไร่พืชสวนต่างๆก็เป็นการลงทุนเพิ่มขึ้นจากเดิมถ้าเราปลูกในปลูกในสวนธรรมดาที่ไม่ได้ในป่า ก็ไม่ต้องกั้นพวกนี้ไปแต่อันนี้ปลูกไว้ริมป่าริมชายป่าเนาะ สัตว์ป่าก็มากินได้ ก็ยังโชคดีที่ว่าไม่มีสัตว์ใหญ่ที่มากินเช่น วัวควายช้างม้าวัวควายพวกนั้นนะถ้าเจอพวกนั้นปุ๊บเรียบร้อยเลยที่นี่ก็จะมีหมูป่าหมูป่ากับกระรอกกระแตลิงค่างลิงบ่างพวกนี้นะบ่าง ก็เชิญเขาป้องกันไว้ ตลอดเส้นทางนะตลอดเส้นทาง ครับก็ ขอนำขอนำภาพบรรยากาศเหล่านี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ทางช่วงหน้าฝนนี้ก็ ยากนิดหนึ่งเนาะเพราะเป็นถนนดินลูกรัง ดินลูกรังก็จะค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งก็เลยเนี่ยถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมนะว่าแบบ อยู่ลำบากแต่ภาคก็มาอยู่ที่นี่ ดังนั้นท่านใดที่ <laughs> อยากจะเข้ามาชมธรรมชาติอยากจะเข้ามา ไหว้กับพระที่อยู่ในป่าในเขาก็ขอเชิญได้เนาะ ถ้าหน้าถ้าหน้าหนาวหน้า หน้าแล้ง ทางก็จะไม่ไม่เป็นแบบนี้นะไม่ไม่เฉอะแฉะแบบนี้นะ นี่มาช่วงหน้าฝนก็เลยเฉอะแฉะครับ เฉอะแฉะครับ ก็ให้ดู อ่า <laughs> เป็นระยะระยะเนาะไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่องเพราะถนน ไกลยาวเนาะคลิปก็จะยาวจากนั้นให้อยู่ให้ดูเป็นช่วงๆตอนตอนไปนะครับ ครับสมาช่วงหน้าฝนก็ อาจ <laughs> จะมีกิ่งไม้กิ่งต้นไม้ล้ม ล้มขวางทางได้นะ ถ้ามากับ คนที่ รู้เรื่องเกี่ยวกับป่าไม้ก็ ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี คือวันนี้ก็มากับพี่หนานสายันนะ นันทยัน นำพาเป็น โชเฟอร์นำหลวงปู่มา <laughs> อ่าคือเยี่ยมพระเนาะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาอยู่อีกไม่ได้มาครึ่งพรรษาแล้วครับอีกไม่นานก็จะต้อง มีงาน บุญเดือนสิบ หรือว่างานศาสตร์ศาสตร์ไทยงานเปตพี งานกินข้าวสลากสลากพัด ก็ใกล้จะถึงแล้วก็จะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ออกเยี่ยมออกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยียนพระสงฆ์ที่อยู่ใน จำพรรษาอยู่ในวัดต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นกิจที่ พึงกระทำสำหรับพระสงฆ์ด้วยกันครับก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนทุกท่านนะที่ได้รับชมคลิปของปู่คลิปนี้และได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมกิจการ ที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติมาขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอ โชคดีมีความสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ